วิเคราะห์ตลาดคริปโตเมษายน 2025 และแนวโน้มเดือนถัดไป ภาพรวมตลาดเดือนเมษายน 2025 ในเดือนเมษายน 2025 ตลาดคริปโตเคอเรนซีมีการเคลื่อนไหวผันผวนสูง หลังจากช่วงต้นปีที่ราคาเหรียญหลักเช่นบิตคอยน์และอีธีเรียมทำสถิติใหม่ หรือเคลื่อนไหวในกรอบสูงขึ้น แต่ในเดือนเมษายนมีแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากนโยบายการเงินโลกความเสี่ยงเศรษฐกิจ และเหตุการณ์เฉพาะในวงการคริปโตอย่างไรก็ตามภาพรวมตลาดยังคงแข็งแกร่งโดยมีปัจจัยบวกหนุนอยู่เป็นระยะเช่นความคืบหน้าเรื่องกฎระเบียบที่เป็นมิตรกับคริปโตในสหรัฐ การอนุมัติผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่ อย่าง ETF และการอัปเกรดเทคโนโลยีของเครือข่ายสำคัญอย่าง Ethereum และ BNB เช่น การเปลี่ยนแปลงของราคาเหรียญหลักเทียบเดือนมกราคม 2025 สินทรัพย์ราคา Bitcoin BTC 93,000 ดอลลาร์ 100,000 ดอลลาร์ 95,000 ดอลลาร์ 0 ทรงตัว Ethereum ETH 3,300 ดอลลาร์ 1,800 ดอลลาร์ ลบ 45% Solana Sol 180 ดอลลาร์ 130 ดอลลาร์ ลบ 28% BNB BNB 720 ดอลลาร์ 580 ดอลลาร์ ลบ 20% XRP XRP 2.10 ดอลลาร์ 2.00 ดอลลาร์ ลบ 5%สรุปภาพรวมราคาบิตคอยน์ยังสามารถรักษาระดับราคาใกล้เคียงกับต้นปีได้แม้มีแรงขายทำกำไร Ethereum ปรับลดลงแรงที่สุด ในกลุ่มเหรียญหลัก เนื่องจากปัจจัยค่าธรรมเนียมเครือข่ายต่ำ และความต้องการใช้งานลดลงอัลคอยน์หลัก เช่น Solana และ BNB เผชิญแรงกดดัน จากสภาวะตลาดที่ผันผวน XRP กลับมาโดดเด่นอีกครั้งจากข่าวคดีความที่มีแนวโน้มจบลงด้วยดี ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดเดือนเมษายน 2025 นโยบายการเงินโลกค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง เนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวและมีโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในครึ่งหลังของปีความคืบหน้าด้านกฎระเบียบต่อสหรัฐเปลี่ยนท่าทีเชิงบวกต่อคริปโตส่งสัญญาณจะออกกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่ กองทุน ETF ของ Solana และ XRP เปิดตัวในแคนาดาและสหรัฐ ตามลำดับเหตุการณ์เฉพาะในวงการเหตุการณ์แฮกแพลตฟอร์ม DeFi เช่น LooksRare การอัปเกรด BNB Chain การสะสม Bitcoin โดย MicroStrategy ไทม์ไลน์เหตุการณ์สำคัญที่กระทบตลาดเดือนเมษายน 2025 4 เมษายน SEC สหรัฐ ประกาศ Stablecoin บางประเภท ไม่ถือเป็นหลักทรัพย์บวกต่อภาพรวมตลาด 11 เมษายน Ripple เจรจาไกล่เกลี่ยคดี XRP กับ SEC XRP พุ่งแรงบวก 480% 15 เมษายน US ล่มชั่วคราวกระทบบางกระดานเทรด ผันผวนระยะสั้น 16 เมษายน เปิดตัว Solana Spot ETF ในแคนาดาความเชื่อมั่นเพิ่ม 24 เมษายน CME ประกาศเตรียมเปิดตลาดฟิวเจอร์สำหรับ XRP บวกต่อ XRP Coins 5 เมษายน ประธานกลตสหรัฐคนใหม่ กล่าวหนุนคริปโตเพิ่มความเชื่อมั่นตลาด 26 เมษายน ราคา USDT พุ่งแตะจุดสูงสุดใหม่ 147 พันล้านดอลลาร์บวกต่อสภาพคล่องตลาด 20